พูนเออเป็นหมอบอกว่าเป็นไขมันนะ
ต้องรักษาหวัด
เออเพิ่มพูนอยู่กับหมอก็ลูกกลัวเลย เขาไม่นอนเขาจะไม่นอนตรงนี้ เขาจะมานอนข้างบนเออ อะไรอะไรอะไรเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร เออเอามาถือเหรอเออเอา เอาเอามาถือเอามาถือ อ้าว วันนี้มากับแม่เลยตั้งแต่ร้านหมอแล้ว อืมให้กินวิตามินไปความงาม ความงามออกมาไหมลูก เออ เออ
ตะวันบอกน้ำตาลไปไหนครับ น้ำตาลไปหาหมอครับอยู่แชบนี่ไปหาคุณแม่มาคุณแม่คุณยายนี่ คุณแม่คุณยายสบายดี